ไวรัส ไวรัส ไวรัสมา ไวรัสโควิดระบาดไปไหนก็ไม่ได้ ทำงานอยู่ที่บ้าน เบื่อไหมคะ มาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนกันดีกว่า 大家好 เพ่ยจีน来了สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพ่ยจีนมาแล้ว เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19 ก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรคะแพร่ระบาดกันไปเรื่อยๆเนาะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์จะ ดีขึ้นไหมหรือว่าจะ เป็นยังไงต่อไปช่วงนี้ทุกคนก็อาจจะต้องทำงานกันอยู่ที่บ้านหรือว่าก็ไม่อยากไปไหนกันซื้อของกักตุนกันไว้บ้างหรือบางคนก็ติดตามข่าวสารจนตื่นตระหนกกันไปหมดแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เพ่ยจีนก็เลยอยากให้ทุกคนมาพักผ่อนคลายเครียดกันหน่อยมาเรียนรู้ศัพท์ภาษาจีนกันดีกว่าเนาะอย่างน้อยก็เอาสิ่งที่เราได้ยินอยู่ทุกวันในตอนนี้คำที่เราได้ยินอยู่ทุกวันเนี่ย มาพูดเป็นภาษาจีนกันบ้างดีกว่าดีไหม คำแรกเลยไวรัสโคโรนาหรือไวรัส COVID-19 วันนี้ภาษาจีนเรียกว่า ก้วนจ้วงปิ้งตู ก้วนจ้วงปิ้งตู คำว่าไวรัสก็คือคำว่าปิ้งตูค่ะส่วนคำว่าก้วนจ้วงอ่ะจริงๆมันแปลว่ามงกุฎเนาะก็คือไอไวรัสตัวนี้รูปร่างมันจะเหมือนมงกุฎใช่ไหมเขาถึงใช้คำว่าโคโรนาก้วนจ้วงปิ้งตู แล้วตอนนี้สิ่งที่ขาดแคลนกันมากเลยคืออะไรคะ หน้ากากใช่ไหมที่เราต้องใส่กันเวลาออกไปข้างนอกคำว่าหน้ากาก ก็คือคำว่า โขเจ้า โขเจ้า แล้วใส่หน้ากากก็คือ ใต้โขเจ้า ใต้โขเจ้า และสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่จริงว่าสิ่งนี้สำคัญยิ่งกว่าการไต้โขเจ้าอีกนะก็คือสีโสค่ะการล้างมือนั่นเอง การล้างมือเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรนะปลอดภัยที่สุดแล้วการล้างมือภาษาจีนคือสีโส สีโส ล้างมือล้างด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะเชื้อโรคไม่ออกจะต้องใช้สบู่เหลวล้างมือนั่นเองสบู่ผงซักฟอกหรือผงซักฟอกคงไม่ดีมั้งเนาะเอาเป็นสบู่ดีกว่าเนาะที่ล้างแล้วก็ช่วยถนอมมือภาษาจีนเรียกว่า สีโสเย่ สีโสเย่ สีก็คือล้างค่ะโสก็คือมือ เย่ก็คือสิ่งที่เป็นของเหลวพวกสบู่เหลวอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นมันก็รวมกันเป็นคำว่าสีโสเย่ แล้วถ้าคนที่ออกไปข้างนอก ไม่หาสบู่หาน้ำที่ไหนล้างล่ะบางทีมันจำเป็นจริงๆเนาะเกิดเราไปจับเงิน จ่ายเงินรับทอนเงินมาเสร็จปุ๊บ มันต้องมีเชื้อโรคแน่นอนในนั้น สิ่งที่เราต้องมีอย่างหนึ่งก็คือเจลแอลกอฮอล์คำว่าเจลแอลกอฮอล์ที่สำหรับล้างมือเลยนะ เขาเรียกว่า จิ๋วจิ้งชัวโสเย่ ยาวนิดนึงนะคะ 5 พยางค์เนี่ย จิ๋วจิ้ง ชัวโสเย่ ชัวโสเขาไม่ใช้สีโสนะ เขาใช้ว่าชัวชัวโส ชัวแปลว่าถูค่ะ ถูมือก็คือเอา แอลกอฮอล์เนี่ยมาถูที่มือ เพราะว่ามันไม่มีน้ำใช่ไหม เขาเลยไม่ใช้คำว่าสี เขาใช้คำว่าชัว ชัวโสเย่ก็คือสิ่งที่เป็นของเหลวเนาะ อะไรรวมกันเป็นว่า จิ๋วจิ้ง ชัวโสเย่ สุดท้ายขออีกหนึ่งคำค่ะ要注意身体要注意身体ต้องระมัดระวังดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับภาษาจีนนะคะ คลายเครียดจากสถานการณ์ในช่วงนี้นะ เพลินๆแบบเพ่ยจินฟินๆกับไชนีส 再见。